โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับ เกม FIFA Online 4 นะฮะ เช่นเคยเหมือนเดิมครับ โหมด Manager อีกแล้วครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนรูปแบบกันบ้างนะฮะ เรามาลองรีวิวนักเตะกันบ้างนะ ก็สำหรับตัวแรกที่หยิบมารีวิวก็จะเป็น Gary Lineker นะฮะ สำหรับเฮีย ลินิเกอร์เนี่ย ก็เป็นกองหน้าค่าตัว 4.5 ล้านณปัจจุบันนะฮะ 4.5 ล้านณปัจจุบัน status เริ่มต้น 90 ครับ ก็เป็นคนที่ไม่ได้สูงใหญ่อะไรนะ 177 นะฮะ รูปร่างก็มาตรฐานหาเท้าขวานะ status ก็ไปดูกันเอาเองเลยครับผม status ที่น่าสนใจแกก็จะมีพวกเรื่องความเร็วนะ จบสกอร์ แล้วก็ยืนตำแหน่งนะที่เห็นชัดๆ แล้วก็จะเป็นพวกปฏิกิริยานะฮะ เลี้ยงบอลพอได้นะสำหรับลินิเกอร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าลินิเกอร์ที่ผมจะจับมาเป็นตำแหน่งไหนฮะ ผมจับลินิเกอร์มาเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้า ST นะฮะ ST ตอนนี้ก็ยืนได้ 96 นะฮะ โค้ชไม่ต้องพูดถึงนะ แผนก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันครับนะฮะ โค้ชนี่ตัดทิ้งไปเลยเพราะแผนเป็น 4-1-1-1-1-3 นะฮะ จะไม่ได้ใช้ความสามารถของโค้ชเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นความสามารถเฉพาะตัวนักเตะมากกว่านะในแผนนี้ครับ แล้วแท็กติกนักเตะที่จะตั้งให้ลินิเกอร์เล่นในวันนี้ก็คือ ขึ้น 3 ลง 1 เจาะทะลุกองหลังประกบตัวสกัดกั้นการส่งบอลแนวรับฝั่งตรงข้าม แล้วก็เน้นทะลุช่องครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่า เจ้าลินิเกอร์นะฮะกองหน้า 4.5 ล้านเนี่ยนะ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะ ใครดูแล้ว ชอบหรือว่าอยากซื้อหรือว่าอยากใช้หรือไม่ชอบก็จะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจไปในตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะสำหรับลินิเกอร์ตัวแรกไป โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูจังหวะแรกครับลินิเกอร์ครับก็เข้าไปปั๊มแย่งบอลได้นะก็เป็นกองหน้าที่ช่วยแย่งบอลและชิ่งให้เพื่อนครับนะแล้วเพื่อนก็ไปชิป <laughs> ก็ช่วยแย่งกองหลังได้พอสมควรนะแต่กองหน้าตัวไหนก็ทำได้นะดูจังหวะนี้ครับแกก็พยายามหาช่องขึ้นไปนะ จังหวะนี้เพื่อนเล่นกันอยู่ครับแล้วมาราโดน่าน่ะแกวิ่งขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะลินิเกอร์นะ คือแกจะหาช่องดีชิงโหม่งไม่ได้ครับจังหวะนี้มาอีกครั้งครับมาราโดน่าให้มา ลินิเกอร์แล้วส่งกลับมามาราโดน่าแล้วเพื่อนพลาดครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะชิ่งนะฮะแล้ว ยังอยู่ในกรอบนะฮะสังเกตดูครับแกจะยืนชิดกับกองหลังนะหาจังหวะแล้วพักได้แล้วโดนทำฟาวล์ครับในกรอบเขตโทษแล้วก็ได้จุดโทษไปนะฮะ จังหวะนี้เปิดมาแล้วเนี่ยฮะ ปฏิกิริยาแกไวนะถึงแม้แกจะไม่ได้บอลแต่แกเข้าไปหาบอลได้ไวมากขึ้นนะไวมากขึ้นที่ไหนไวกว่าตัวอื่นนะฮะ และจังหวะนี้เลี้ยงแล้วเอาตัวรอดมาได้ครับนะเอาตัวรอดมาได้แล้วส่งคืนให้เพื่อนครับแล้วเพื่อนก็ เลี้ยงต่อฮะ จังหวะนี้ครับเมสซี่โยนมาลินิเกอร์ก็ชิงจังหวะหม่งไม่ได้ครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะตัวเล็กแต่เล่นลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะฮะข้อเสียของแกก็จะเป็นเรื่องรูปร่างนิดหน่อยฮะเนี่ยฮะแล้วก็พลิกจังหวะนี้ง่ายๆแล้วให้เพื่อนครับเป็นกองหน้าที่เลี้ยงบอลค่อนข้างดีนะและสร้างสรรค์จังหวะให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะสวนกลับครับ แล้วเพื่อนชิงมาลินิเกอร์และให้เพื่อนง่ายๆแล้วชิงต่อกันแล้วเปิดมาจังหวะนี้แล้วเติมขึ้นมาด้านในดูครับแกจะขึ้นมาเร็วมากครับทำเกมกับเพื่อนได้ดีแล้วก็ขึ้นมาได้เร็วนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ชิ่งกันต่อแล้วแกก็เลี้ยงเองนะฮะแล้วส่งให้พอสโคยิงติดจังหวะนี้ฮะต้องบอกว่าเลี้ยงบอลดีด้วยนะ จังหวะนี้ทำชิ่งกันอยู่ครับแล้วโยนเข้ามาลินิเกอร์ก็หม่งฮะเนี่ยฮะเป็นตัวเล็ก แต่ว่าชิงจังหวะหม่งได้ค่อนข้างดีนะ บางครั้งอาจจะไม่ได้แรงพอที่จะทำประตูครับเพราะแกไม่มี power header ด้วยแล้วก็หม่งครับเนี่ยฮะเป็นตัวกองหน้าตัวเล็กที่หม่งบอลค่อนข้างดีอีกคนหนึ่งเลยนะฮะสำหรับ ลินิเกอร์นะ แล้วเลี้ยงบอลดีด้วยครับ จังหวะนี้เพื่อนก็ให้มาลินิเกอร์ให้เมสซี่แล้วยิงเข้าไปครับนะฮะก็ ยืนตำแหน่งดีครับรับบอลแล้วให้บอลเพื่อนได้ดีเหมือนกันครับจังหวะนี้ก็รับบอลแล้วชิ่งต่อให้เพื่อนครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปดูจังหวะเติมของแกนะฮะ แล้วแกยังอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายแล้วก็จับบอลแล้วยิงแล้วฮะ ก็ถ้าสมมุติหน้ากรอบเขตโทษแล้วได้สับไกลอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะความคมของแกก็สุดยอดอยู่แล้วนะฮะข้อดีของแกคือปฏิกิริยาแล้วพักบอลได้ด้วยนะฮะ ตัวไม่สูงแต่ว่าพักบอลได้ค่อนข้างดีนะจังหวะที่ผู้รักษาประตูเปิดมาแล้ว เลี้ยงบอลก็ดีครับเลี้ยงบอลดีแล้ววนส่งให้เพื่อนได้ดีครับ และนี่คือการขึ้นเกมโดยรวมของทีมนะฮะ และแกก็จะยืนในตำแหน่งที่อันตรายนะหลายๆครั้งนะฮะจังหวะนี้เพื่อนเปิดมาพักบอลไม่ได้ครับนี่ก็ เรื่องรูปร่างก็มีส่วนกับการพักบอลเหมือนกันนะเนี่ยแกตัวเล็กครับแต่พอเนี่ยพักบอลแล้วก็โดน แย่งไปได้แล้วก็ล้มฮะจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้ทำชิ่งเนี่ยแกจะวิ่งวิ่งวิ่งชี้มือขอบอลนะฮะแล้วจังหวะนี้โล่งๆอยู่ครับเพื่อนให้มาแล้วยิงเลยครับนะแต่จังหวะนี้ผู้รักษาประตูครับดีกว่าครับ จังหวะนี้เพื่อนโยนเข้ามาครับแล้วชิงจังหวะหม่งไม่ได้ฮะแล้วเสียบอลโดนสวนกลับไปเลยครับ จังหวะนี้ครับ แล้วโอ้โห ก็คือถ้าเพื่อนให้แกได้เมื่อสักครู่นะฮะแกยืนโล่งๆอยู่นะแต่เพื่อนให้ไม่ได้ครับ มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับมาราโดน่าครับ ขึ้นไปแล้วเสียบอลครับ แล้ว มาอีกครั้งหนึ่งแล้วโยนลูกนี้ก็เนี่ยครับแกจะวิ่งสอดขึ้นมาทำประตูในลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะแต่ว่าลูกเมื่อสักครู่เพื่อนเปิดลึกไปครับ เป็นจังหวะสวนอีกครั้งหนึ่งฮะ รับบอลแรงไปนิดนึงครับแล้วพักแล้วพิงหนึ่งทีแล้ววนมาส่งให้เพื่อนง่ายๆครับนะต้องบอกว่าพักบอลดีพิงได้พอสมควรถึงจะตัวเล็กนะแล้วก็เอาตัวรอดได้ในบางจังหวะได้ดีเหมือนกันครับนี่ฮะจังหวะนี้ก็โดนเนี่ยปฏิกิริยาแกไวนะฮะโดนก็จริงแต่ว่าวนกลับมาเอาบอลได้ไวมากครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ปฏิกิริยาโคตรไวเลยนะ แล้วรับบอลครับ แล้วส่งให้เพื่อนเล่นครับจังหวะนี้คือมีส่วนร่วมกับเกมได้ค่อนข้างดีแล้วเป็นคนที่คล่องตัวค่อนข้างที่จะคล่องตัวพอสมควรเลยแล้วดูแกเลี้ยงบอลครับจังหวะนี้น่าจะเสียแล้วนะจังหวะนี้โดนลุมแย่งบอลไปครับแล้วเพื่อนก็มาเล่นต่อนะ นี่ฮะจังหวะนี้ก็ชิงจังหวะหม่งกับกองกลางได้ครับหม่งให้เพื่อนแล้วก็เล่นชิงกันต่อแล้วเป็นคนที่คล่องตัวดูฮะนะฮะเลี้ยงบอลค่อนข้างดีนะเลี้ยงบอลดีแล้วชิ่งแล้วพยายาม หาพื้นที่การยืนได้ดีครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วโยนให้เพื่อนครับแล้วทำเกมให้เพื่อนดีด้วยครับเป็นกองหน้าที่ทำเกมดีด้วยนะไม่ได้และเป็นคนที่ทำเสียบอลค่อนข้างน้อยนะฮะเป็นกองหน้าอีกคนนึงที่เสียบอลค่อนข้างน้อยนะดูไปครับจังหวะการเล่นของแกนะ ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยเนี่ยครับ <laughs> สไตล์กองหน้าสไลด์ค่าสไลด์ก็น้อยนะฮะก็โดนใบเหลืองไปครับแกก็ช่วยเกมรับนะแต่สไลด์มันน้อยก็เลยไม่ค่อยแม่นบอลนะแม่นคนมากกว่าแล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะสวนแล้วครับ พักบอล เอาบอลลงดีครับแล้วชิ่งให้เพื่อนแต่เพื่อนชิ่งกลับมาไม่ดีแล้วแกไวครับนะฮะถึงโดนสกัดได้แกเข้าไปแย่งบอลจากกองหลังได้อย่างไวเลยนะจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แล้วเพื่อนชิ่งให้มาชิ่งคืนให้เพื่อนแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ นะ ก็เล่นกับเพื่อนได้ค่อนข้างดีนะเป็นกองหน้าอีกตัวที่เล่นกับเพื่อนได้ดีแล้วจังหวะนี้เพื่อนให้มาแต่เข้ามาไม่ถึงครับนะแล้วส่งกลับมาครับมาดูอีกจังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะสวนกลับเหมือนกันครับ จังหวะนี้ครับพักบอลหนึ่งทีแล้วเพื่อนเติมเข้าไปด้านบนครับแล้วดูแกวิ่งฮะแกวิ่งหน้าตั้งมาจังหวะนี้เปิดมาแต่ว่า เปิดเข้ามือผู้รักษาประตูครับไม่มีอะไร นะฮะ จังหวะนี้พอสโคโยนมาให้แกเป็นจังหวะสวนกลับนะแล้วใช้ความเร็วครับแล้วมีพื้นที่มีเวลาอย่างนี้หม่งกลับมาให้เพื่อนแต่เพื่อนยิงไม่เข้าครับ ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าที่เร็วนะปฏิกิริยาดีหาช่องดีครับเนี่ยฮะแล้วเลี้ยงบอลดีด้วยดูครับการเลี้ยงบอลและความคล่องตัวของแกฮะแล้วพิงแล้วเสียบอลแล้วฮะ ก็ข้อเสียก็คือเลี้ยงบอลดีแต่ไม่ได้เลี้ยงบอลดีถึงขนาดจะเอาตัวรอดได้ตลอดนะบางทีก็เสียแล้วจังหวะนี้หม่งลูกเตะมุมเข้าไปเลยครับเป็นกองหน้าตัวเล็กที่หม่งได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะเล่นลูกกลางอากาศได้ดีแต่แกอาจจะสรีระไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการจะเล่นลูกเปิดหม่งเรื่อยๆนะฮะ จังหวะนี้ก็รอทำชิ่งอยู่แล้วได้บอลแล้วฮะแล้วเนี่ยฮะแกเสียบอลแต่ว่าแกปฏิกิริยาไวนะกลับมาเอาบอลได้เร็วครับ กลับมาเอาบอลได้เร็ว แล้วมีโอกาสที่จะพักอกเอาละครับเปิดผู้รักษาประตูเปิดมาแกตัวเล็กแต่ว่าแย่งบอลมาได้นะฮะ จังหวะนี้เลี้ยงเข้ามาครับ เป็นคนที่เลี้ยงจี้กองหลังได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็เอาตัวรอดดีพอสมควรในระดับหนึ่งแล้วกันครับ แล้วชิ่งกับเพื่อนแล้วตอนนี้เสียบอลแล้วฮะ จังหวะนี้เพื่อเอาบอลลงครับแล้วชิ่งต่อให้มาราโดน่ายิงเข้าไปครับก็เล่นกับเพื่อนได้ค่อนข้างดีนะทีมเวิร์คของแกเนี่ย เอาละฮะจังหวะนี้ครับล็อกเนี่ยฮะผ่านมาได้ง่ายๆแล้วชิ่งให้เพื่อนแล้วเมสซี่ก็ยิงเข้าไปเลยฮะ เล่นกับเพื่อนได้ดีนะฮะแล้วจังหวะนี้หาช่องขึ้นมาดูจังหวะเลี้ยงบอล 1-1 ครับหลบมาได้ง่ายๆแล้วให้เพื่อนแต่เพื่อนยิงติดนะ หาช่องดีครับแล้วก็เลี้ยงบอลดีครับ แล้วเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งนะ มีความเร็วด้วยครับ และมีความคมครับแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วหม่งเข้าไปเลยครับง่ายๆครับชิงจังหวะกับกองหลังหม่งเข้าไปนะฮะถึงตัวจะเล็กแต่ว่าก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอย่างที่ผมบอกนะ เอาแล้วมาราโดน่ามองแล้ว ไม่มีอะไรครับจังหวะเมื่อสักครู่แล้วจังหวะนี้ชิ่งมาแล้วคราวนี้ไม่ถึงครับเอาแล้วถึงเฉยเลยครับแล้วยิงเข้าไปครับแม่ รับบอลแล้วล็อกโอ้โหผ่านมาได้ดื้อๆเลยนะแล้วยิงแต่ลูกนี้ยิงเบาไปเองครับ จังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะลุมแย่งบอลกองหลังนะลุมแย่งบอลมาได้ครับแล้วให้เพื่อนโล่งๆเลยครับเนี่ยฮะ เป็นคนที่ให้บอลเพื่อนได้ค่อนข้างแม่นนะแล้วจังหวะนี้เพื่อนแกหาช่องแล้วรับบอลครับรับบอลโดนแซะแต่ว่าปฏิกิริยาไวครับกลับมาเอาบอลได้แต่ก็เสียบอลอีกครั้งครับนะแล้วก็เรียบร้อยฮะ โอเคครับผมจบไปเรียบร้อยนะหลังจากที่ได้ดูกันไปแล้วนะก็จะเห็นข้อดีข้อเสียเล็กๆน้อยๆของแกนะฮะข้อดีของแกก็คือปฏิกิริยาไวนะแล้วก็เป็นกองหน้าตัวเล็กที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีในระดับหนึ่งครับโหม่งบอลได้บ่อยมากครับแล้วก็ยืนตำแหน่งดีมีความเร็วนะฮะเลี้ยงบอลได้ครับแล้วก็ เล่นกับเพื่อนได้ดีส่งบอลค่อนข้างที่จะแม่นนิดนึงนะสำหรับกองหน้าตัวนี้นะฮะก็สำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่นะ ก็ลองดูรีวิวไปแล้วก็ลองตัดสินใจดูครับว่ามันเหมาะกับแผนคุณหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ 4.9 นะ 4.9 ล้านนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ามันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวๆนี้แหละแต่ตอนนี้หมดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เหลืออยู่2ตัว3ตัวนะก็เดี๋ยวยังไงมันก็คงมีเรื่อยๆแหละฮะมีเรื่อยๆราคาก็ขึ้นลงไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้นะข้อเสียหลักๆเลยก็คือรูปร่างแกที่จะเล็กไปนิดนึงนะฮะก็บางครั้งก็เสียบอลในจังหวะที่ไม่ควรเสียก็มีครับแต่แกกลับมาเอาบอลได้เร็วนั่นคือข้อดีของแกนะฮะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคมกริบครับแล้วก็โหม่งได้ดีนะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับกองหน้าค่าตัว 4.9 ล้านตอนนี้นะฮะตัดสินใจกันดูนะฮะใช้ FP อยู่ 18 นะ18 กันเลยทีเดียวนะฮะ177 น้ำหนัก 74 รูปร่างมาตรฐานนะต้องไปตัดสินใจกันแล้วนะครับตอนนี้นะ ก็ที่เหลือฝาก ไปตัดสินใจกันเอาเองนะฮะผมก็ รีวิวได้เท่านี้นะสำหรับตัวนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะ ก็ตามนั้นเลยนะ สำหรับตัวต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปหน้านะฮะสำหรับขอแรงแรง Channel ก็ถ้าชอบกดไลค์นะฮะใช่กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ขอแรงแรงด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราได้ก่อนใครนะฮะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ